สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ถือว่าเป็นคลิปดีๆส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าวันนี้นะฮะผมมี แบงกัสนะครับเป็นแบงกัสพันธุ์แท้นะครับ พ่อนอกแม่นอกนะฮะแม่ไทยพ่อนอกวันนี้ รวมอยู่ตรงนี้นะฮะมีทั้งหมดสองชุดนะครับ เป็นชุด รุ่น แปดถึงสิบสี่เดือนแล้วก็มี รุ่น สิบสี่ถึงสิบแปดเดือนอีกหนึ่งคอกนะฮะนะครับวันนี้ เปิดแบ่งนะครับเปิดแบ่งเป็นรายตัวไปเลยนะครับ นะฮะเปิดแบ่งเป็นรายตัวไปเลย นะครับราคายังไงนะครับเริ่มต้นเท่าไหร่ นะฮะพิกัดวัวอยู่ตรงไหนนะครับพ่อแม่ชื่ออะไรนะฮะ วันนี้นะครับคุยกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มครับผมนะฮะอยู่กับผมแล้วตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปทักทายเจ้าของฟาร์มแล้วก็ บอกราคาวัวกันเลยนะฮะวันนี้มีทั้งหมดสองชุดครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ครับชื่อกันครับทาจามะวิลเลจฟาร์มครับ
ครับ ครับ พิกัดอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ท่าจามหนองใหญ่ครับ
ครับ
ชลบุรีครับผม
ครับผมช่องทางการติดต่อครับผม
ก็เพจทาจามะวิลเลจฟาร์มหรือว่าเบอร์โทรก็ได้ครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ แปดครับ
ครับวันนี้ เรามี อะไรที่จะเสนอ เอฟ ซี ของพูดจาภาษาวัวบ้างครับน้องกัน
แบ่งกันครับ
ครับผมเป็น
เลือดร้อยพ่อนอกแม่นอกแม่ไทยพ่อนอก
โอเค
รวมอยู่ตรงนี้เลยครับ
ครับผมคำว่าเลือดร้อยก็คือภาษาบ้านเรานะฮะภาษาวัวจริงๆคือเป็นแบงกัสพันธุ์แท้
ใช่ครับ ครับ
อ่าตรงนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับน้องกัน
ประมาณสิบแปดตัวครับในข้อนี้
สิบแปดตัวมีเพศเมียกี่ตัวครับ
สิบเจ็ดครับให้เป็นสิบเจ็ด
เพศเมียสิบเจ็ดเพศผู้หนึ่ง
เป็นผู้หนึ่งครับ
ครับผมราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
เอาเลยเหรอพี่
ครับผม
สามหมื่นครับ
วันนี้นะฮะถ้าใครมาถึงตรงนี้นะครับมาเลือกชี้ได้เลย
ครับเริ่มต้นที่สามหมื่นครับ
แพงสุดเท่าไหร่ครับ
ในข้อนี้แพงสุดสี่หมื่นครับ
ก็คือสามหมื่น สามหมื่นห้า สี่หมื่น
สามราคานี้ครับ
ประมาณนี้สามราคาครับผมแล้วกติกาการซื้อขายเป็นยังไงฮะของทางฟาร์มนี้ครับ
ครับ ก็ถ้าเลือกตัวจิ้มจิ้มเอาราคาก็ตามที่ผม list list ไว้แต่ถ้าเหมา
ครับ
ก็เป็นกลางๆไปเลยครับ
อ๋อเหมาก็ได้
เหมาก็ได้ครับ
จะห้าตัวสิบตัวหนึ่งตัวขายหมด
ขายหมดครับ
ได้แล้วก็ราคามาคุยกันที่นี่
ใช่ครับ
ครับผม
ไม่เกินนี้
ครับผมกติกาการซื้อขายก็เหมือนกับการซื้อขายทั่วไปก็คือมีเงินมัดจำ
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็ตกลงส่ง วันส่งกันส่งมอบกันนะฮะการจ่ายตังก็คือ
ครับ
วัวขึ้นรถที่นี่นะฮะผู้ซื้อก็คือชำระเงินถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าส่วนมัดจำจะเท่าไหร่อะไรยังไงก็
เดี๋ยวมาว่ากันครับ
แล้วแต่มาคุยกันกับเจ้าของฟาร์มได้เลยเอาละครับเดี๋ยวผมให้น้องกันชี้เป็นตัวอย่างให้ดูหน่อยครับว่าตัว สามหมื่น มันประมาณไหน สามหมื่นห้าพัน ประมาณไหนครับผม
โอ้โห ชี้เลยเหรอพี่
อ่าประมาณเบอร์เจ็ดสองเนี่ยอ่ะ
เอา เอาเบอร์เจ็ดสองเจ็ด
เนี่ยฮะ ครับ
นี่ไปแล้วนะครับ
อ๋อตัวนี้ขายแล้ว
นี่ไปแล้วครับ เมื่อกี้ปิดไปแล้ว
โอ้ ตัวนี้ขายเท่าไหร่ครับ
นี่สามห้าครับ
สามหมื่นห้าพัน ขายไปแล้วนี่พี่น้องครับนี่นะฮะเบอร์เจ็ดสิบสอง
ครับ
สามหมื่นห้าพัน อย่างสวยเลยดูครับนี่ฮะ อ่ะตัวนี้แหละครับเนี่ยฮะเดินมาเนี่ยฮะตัวนี้
แปดสิบสี่
เบอร์แปดสิบสี่
สามหมื่นห้าครับ
ประมาณสามหมื่นห้าพัน
ประมาณประมาณครับ ประมาณ
อ่าอ่าเนี่ยครับสวยๆทั้งนั้นพี่น้องฮะมาเลือกเอาอย่างแบบนี้สามหมื่นได้ไหมน้องกัน นี่ฮะ
เอ่อ ใช่ครับ ตัวนี้สามหมื่นครับ
คู่นี้นะ
ใช่ครับ
คู่นี้ประมาณสามหมื่นพี่น้องต้องมาดูนะฮะมาดูแล้วก็ทางฟาร์มเราเนี่ยจะมีเบอร์หูติดไว้ทุกตัวถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ามีเบอร์หูติดไว้ทุกตัวท่านชอบตัวไหนนะฮะชี้แล้วก็ถามราคากับเจ้าของวัวได้เลยนะฮะ
อืม
ถามราคากับเจ้าของวัวได้เลยบอกได้เลยว่าตรงนี้คือพันธุ์แท้พี่น้องครับนะฮะพันธุ์แท้เลือดร้อยนะครับรุ่นยานมมีตั้งแต่ แปดถึงสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนครับ
นะครับพ่อ ชื่ออะไรบ้างครับน้องกัน
มีในนี้มีสามพ่อครับ
ครับ
มีบอร์ดเวย์ท็อปเชล
ครับ
คอมมานเดอร์ครับ
ครับผม
มีอยู่สามพ่อนี่
อ่ะแล้วก็มีตัวผู้หนึ่งตัว
ใช่ครับนี่เลย
นะเผื่อใครอยากได้พ่อพันธุ์อนาคตคุมฝูงเนี่ยตัวนี้เราเปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นครับ
สามหมื่น บาทพี่น้องเนี่ยนะฮะพันธุ์แท้ และก็ตอนนี้ทางฟาร์มยังไม่ได้ตีเบอร์
ยังครับ
อ่า คือถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ทางช่องซื้อไปเรา ตีเบอร์ให้
ได้ทั้งได้ทั้งหมดเลยครับ
ครับ
จะให้ตีให้เป็นแบรนด์ที่นี่ก็ได้
ครับ
เอ่อ ลูกค้าซื้อไปตีเอง
ครับ
แล้วที่นี่ส่งจดทะเบียนให้ก็ได้ครับ
อ่าอันนี้คือทางเราได้ถามสอบถามกับสมาคมแบงกัสเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจดทะเบียนขึ้นทะเบียนโคนะฮะเอาผมย้ำอีกครั้งชัดๆนะครับว่า ท่านซื้อไปนะฮะอยากจะตีเบอร์เป็นแบรนด์ของตัวเองก็ได้นะครับแต่ว่าตีเบอร์เสร็จนะฮะท่านส่งรูปถ่ายแล้วก็ชื่อที่อยู่ของท่านเนี่ยนะฮะกลับมาที่ฟาร์มนะฮะกลับมาที่ต้นฟาร์มนี้ต้นทางตรงนี้นะฮะทางฟาร์มจะเป็นคนส่งจดให้แต่ถ้าท่านยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกของสมาคมแบงกัสนะฮะทางฟาร์มจะตีเบอร์เป็นฟาร์มเป็นชื่อฟาร์มนี้แล้วก็ส่งจดให้ท่านแล้วก็พอใบพันธุกรรม คลอดออกมาแล้วเนี่ยเราส่งตามไปทีหลังได้ส่วนวัวเนี่ยก็คือสามารถเดินทางได้เลยถูกไหมครับ
ได้เลยครับ
อ่า เบอร์โทรติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ครับ
หนึ่งศูนย์สามสามหนึ่งศูนย์แปดครับ
ครับ ครับโทรมาคุยกับน้องกันได้เลยนะฮะเป็น เจ้าของฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมพาท่านดูใกล้ๆอีกหนึ่งครั้งครับว่าวัวตัวละ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน เนี่ยมันประมาณไหนนะฮะถ้าเทียบน้ำหนักนะครับพี่น้องครับอยู่ประมาณสองร้อย ร้อยปลายๆอาจจะมีน้อยนะฮะสองร้อย สองร้อยห้าสิบ บางตัวเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็ใกล้เคียงสองร้อยห้าสิบเลยนะครับสำหรับน้ำหนักนะฮะเนี่ยนะครับมีทั้งหมดตรงนี้นะฮะสิบแปดตัวมาเลือกมาดูมาชมได้เลยครับเนี่ยครับ เนี่ยนะฮะเป็นวัว พันธุ์แท้นะฮะเน้นนะครับเป็นเลือดร้อยครับผมเนี่ยฮะอย่างเงี้ยครับเบอร์เจ็ดสิบหกสวยๆรูปร่างดีๆแบบนี้นะฮะเส้นหลังตรงๆแบบนี้นี่คืออนาคตแม่บล็อกแม่พันธุ์สายเนื้อสายไขมันแทรกครับเอาละครับ ต้องรีบมาดูนะฮะ เมื่อสักครู่นี้นะครับก่อนถ่ายทำก็มีลูกค้ามาปิดไปแล้วสองตัวนะครับซึ่งดูจากการโพสต์ของเพจพูดจาภาษาวัวนะฮะแต่วันนี้ มาทำคลิป แบบเต็มรูปแบบให้ท่านได้ชม ก่อนปีใหม่เลยทีเดียวนะครับสำหรับแบงกัสพันธุ์แท้เอาละครับเดี๋ยวไปดูอีกรุ่นหนึ่งกันครับรุ่นสาวโตกว่านี้ขึ้นมาอีกหน่อยไปกันเลยครับ เอาละครับมาถึงอีกหนึ่งชุดนะครับที่วันนี้ต้องการ เปิดแบ่งเหมือนกันเดี๋ยวให้น้องกันเป็นคนอบอกรายละเอียดได้เลยครับน้องกันครับชุดนี้คือ
ครับชุด เป็นชุดเดียวกันแหละครับแต่ว่าอายุมากกว่า
ครับ
อายุเริ่มที่สิบสี่ครับสิบสี่เดือนถึงประมาณสิบแปดเดือน
ครับ
ครับผม
พ่อแม่เป็นใครครับน้องกัน
พ่อแม่เป็น เอ่อเป็นทั้งแม่นอกแม่ไทยนะครับผสมกันอยู่นี้เลยครับ
ครับ
ชุด
อ่าก็คือสนใจตัวไหนรายละเอียดต้องมาดูกันอีกที
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเราเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจตัวไหนเนี่ยลองมาชี้ดูแล้วก็ถามข้อมูลได้เลยนะครับที่นี่ มีข้อมูลให้ท่านครบหมดเลยราคาเป็นไงครับน้องกันเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้เริ่มต้นที่สี่หมื่นครับ
สี่หมื่น บาท
สี่หมื่นสี่หมื่นห้าจบไม่เกินห้าหมื่นแน่นอนครับ
อ่าครับแล้วราคาที่บอกเนี่ยฮะอย่างสมมุติว่าตัวนี้น้องกันตั้งไว้ สี่หมื่นห้าพัน ลูกค้าพอจะต่อรองได้นิดหน่อยไหมหรือยังไงฮะ
อ่าถ้าเป็นเหมาเดี๋ยวมาคุยกันดีกว่า
ถ้าหลายตัวลดได้
ครับถ้าหลายตัวลดได้นิดหน่อย
ครับ อ่าแต่ถ้าตัวเดียวเนี่ยขอเป็นราคานี้ไปก่อน
ครับขอยืนที่เท่านี้เลย
ครับ ครับผมเพราะว่า ต้นทุนในการเลี้ยงเนี่ยก็ไม่น้อยนะครับแล้วไหนจะค่าแรงค่าจิปาถะนะครับสำหรับคนเลี้ยงวัวก็รู้ๆกันอยู่แต่เนี่ยนะฮะราคานี้คือขายราคาปัจจุบันนะครับนะฮะราคาในอดีตเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วครับนะฮะตัวแค่เนี้ยประมาณเนี้ยหลักแสนมีอยู่แล้วครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะฮะในอดีตนะครับ ตรงนี้ก็ เจ้าของฟาร์มก็ไม่ได้ตก ในเรื่องของราคาแต่อย่างใดนะครับก็คือติดตามข่าวสารเรื่องราคาวัวอยู่เป็นประจำนะครับก็ขายตามราคาปัจจุบันนะครับอ่ะอย่างเช่นเบอร์หกสิบหกเนี่ยฮะสวยนะครับตัวนี้ผิวพรรณดีมากๆราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับน้องกันตัวนี้
เบอร์หกสิบหก
ครับ
ตัวนี้ห้าหมื่นครับ
ตัวนี้ ห้าหมื่น บาทพี่น้องครับเป็นวัวสาวนะฮะอายุอย่างที่บอกนะครับก็คือ
ครับ
สิบสี่ถึง
สิบสี่ถึงสิบแปดเดือน
สิบแปด เดือนนะครับ สิบสี่ถึงสิบแปด เดือนฮะมาเลือกดูได้ นะครับมาเลือกดูได้เซตนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับน้องกัน
สิบสองตัวครับ
สิบสอง ตัวนะฮะหรือถ้า ท่านมองเห็นอนาคตแล้วนะครับยกเหมาหมดยกชุดยกเซตเนี่ยราคาคุยกันได้อีกอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกชุดตรงนู้นนะฮะที่อ่าอยู่ตรงที่กินน้ำนะครับไปดูนะครับว่า มีแบบไหนบ้างสวยๆคือสวยทุกตัวละครับนะฮะอยู่ที่ท่านว่าจะถูกใจตัวไหนเป็นพิเศษหรือไม่ตัวนี้เบอร์เจ็ดสิบสี่นะครับให้น้องกันดูข้อมูลสักนิดนึงครับเบอร์เจ็ดสิบสี่เปิดเท่าไหร่ครับน้องกัน
เบอร์เจ็ดสิบสี่เนี่ยจริงๆอายุเท่าชุดเมื่อกี้ที่ไปดูแต่ว่าเขาตัวใหญ่
อ๋อ
ก็เลยขอมาอยู่รวมกับชุดนี้ราคาอยู่ในชุดนี้ด้วยครับ
อ๋อ ครับ ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ขอห้าหมื่นครับ อายุน้อยโครงสร้างใหญ่
ตัวนี้ตัวนี้เข้าตาเลยพี่น้องครับอายุจะน้อยกว่าเขาเขาเพื่อนแต่ว่าโครงสร้างเนี่ย อยู่ในระดับอายุ สิบสี่ถึงสิบแปด เดือนแล้วนะครับจำเบอร์ไว้นะฮะถ้าท่านสนใจนะครับตัวนี้มาถึงเนี่ยแจ้งทางฟาร์มได้เลยนะครับว่าเจาะจงมาดูเบอร์เจ็ดสิบสี่นะครับนะฮะนั่นนะฮะเบอร์หูเบอร์สีชมพูแล้วก็ มีชื่อฟาร์มอยู่นะครับทาจามะนะฮะอย่างเช่นตัวนี้ก็เบอร์หกสิบเอ็ดอย่างเงี้ยนะครับนี่คือ เบอร์หูที่ติดเอาไว้เพื่อให้ท่านได้ ดูในคลิปตัวนี้แล้วก็มาถึงก็แจ้งทางฟาร์มได้เลยนะครับถ้าจะมาก็ แจ้งล่วงหน้าสักนิดนึงนะครับนัดหมายให้เรียบร้อยนะฮะเบอร์โทร ติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับผม
ศูนย์แปดเก้าครับ
ครับ
หนึ่งศูนย์สามสามหนึ่งศูนย์แปดครับ
ครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมฮะ
ได้ครับเป็น ไอ ดีไลน์
อ่า
เลยครับ
เป็น ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับแล้วก็ทางเพจ
ใช่ครับ
Facebook ชื่อว่า
ทาจามะวิลเลจฟาร์มครับ
ทาจามะวิลเลจฟาร์มนะครับ
ครับผม
จะติดต่อในช่องทางไหนก็ยินดีทั้งหมดนะครับน้องกันเป็นแอดมินตอบเองเลยใช่ไหมฮะ
ครับตอบเองครับถ้าไม่เห็นขออภัยด้วยครับ
อ่า ครับผมถ้าไม่เจอก็ทักย้ำๆไว้หน่อยนะฮะเพราะว่าบางทีทำทำงานหลายอย่างนะครับ
ครับผม ครับ
อ่าบางทีตกเย็นถึงได้เช็คทีเดียวก็มีก็
ครับบางทีก็ไปเที่ยวครับ
<laughs> นะครับก็ตามภาษานะครับวัยรุ่นหนุ่มหล่อนะฮะก็ต้องมีเที่ยวบ้างอะไรบ้างโทรตรงจะดีที่สุดนะครับโทรตรงจะดีที่สุดเอาละครับสรุปอีกหนึ่งครั้งครับชุดนี้ สิบสี่ถึงสิบแปด เดือนราคาเริ่มต้นที่
สี่หมื่นบาทครับ
สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่น ประมาณนั้นนะฮะมาเลือกมาชมดูได้ครับเอาละครับเรายังมีอนาคตพ่อพันธุ์ที่จะเปิดแบ่งอีกนะฮะชมกันยาวๆครับในคลิปนี้คลิปเดียวเลยครับบอกได้เลยว่าคลิปนี้คลิปคุณภาพส่งท้ายให้
ครับผม
เอฟ ซี พูดจาภาษาวัวช่วงปลายปีเดี๋ยวไปดูอนาคตพ่อพันธุ์กันครับ เอาละครับขยับมาตรงนี้ก็มีอนาคตพ่อพันธุ์คุมฝูง ให้ได้ชมอีกสองตัวนะครับจริงๆตรงเนี้ยคอกเนี้ยมีทั้งหมดสี่ตัวอ่ะผมให้ดูตัวอย่างวัวลูกคอกของที่นี่นะฮะยืนยันนะครับว่าเป็นลูกคอกนะครับเกิดในนี้เกิดที่นี่เลยนะฮะนี่คือ อ่าเป็นผลงานการบรีดของฟาร์มเนี้ยแหละฮะก็คือทาจามะ วิลเลจฟาร์มที่นี่นะครับอำเภอ หนองใหญ่นะครับจังหวัดชลบุรีนะฮะแต่ว่าตัวนี้ทางฟาร์มขอเก็บนะฮะเอาไว้ทำพ่อพันธุ์นะครับนะฮะขอเก็บเอาไว้ทำพ่อพันธุ์ส่วนตัวที่จะแบ่งเป็นตัวไหนครับน้องการครับ
นี่ครับ ตัวด้านหน้าเลยครับตรงกลางเลย
อ่าเบอร์หกสิบสอง
ครับผม
นะครับเบอร์หกสิบสองเนี่ย พ่อชื่ออะไรครับ
พ่อคอมมานเดอร์ครับ
ครับแม่เป็น
แม่เป็นวัวนอก
เป็นวัวนอกนำเข้ามาเลยนะฮะ
ครับผม
แม่ยังอยู่ในฟาร์ม
ยังอยู่ครับมาดูได้เลย
<coughs> ครับ มาดูได้เลยนะฮะอายุประมาณเท่าไหร่ครับน้องกัน
อายุประมาณ เอ่อ
เกิดเมื่อนี้เท่าไหร่ครับ
เกิดเดือนสิงหาปียี่สิบสี่
ครับ
เอ่อ ก็ ปีกับอีกสี่เดือน
อ่าครับหนึ่งปีกับสี่เดือนนะฮะส่วนสูงประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบห้าอ่าถ้าผมคาดการไม่ผิดอยู่ประมาณนั้นนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบนี่บวกนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบวกแน่นอนนะครับเบอร์หกสิบสองราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น บาทพี่น้องครับราคานี้ต่อรองได้ไหมครับ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะฮะแต่ว่าราคานี้ก็ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับพี่น้องครับเนี่ยนะฮะดูตัวนี้ครับตัวนี้ไม่ขายนะฮะนะฮะเจ้าของฟาร์มเนี่ยเมื่อกี้ผมยังคุยกันอยู่เลยว่า อยากจะให้ไปทำน้ำเชื้อขายซะด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าขอดูก่อนเพราะว่าอายุยังไม่เยอะเลย
อายุยังไม่เยอะครับ
นะครับ อายุประมาณเท่าไหร่นะตัวตัวใหญ่เนี่ยกัน
อายุประมาณสองปีครับ
พี่น้องครับดูวัวอายุสองปีนะฮะเนี่ยแหละฮะที่เขาบอกว่าแบงกัสคือสายเนื้อโดยแท้จริงเลยนะครับดูครับผมอายุสองปีนะฮะวัวจะเต็มร่างเนี่ยก็สี่ปีโดยประมาณนะครับนี่ก็ เป็นผลงานของทางฟาร์มนี่เองนะครับดูเป็นน้ำจิ้มดูเป็นตัวอย่างนะครับตัวอื่นๆก็ใช่ว่าจะด้อยไปกว่านี้นะครับเพียงแต่ว่าอายุเขายังไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะเบอร์หกสิบสองคือตัวนี้นะฮะมี เขาเป็นตุ่มๆออกมาหน่อยนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่ได้ทำเขา
ไม่ได้ทำครับ
นะครับที่เห็นหัวโล้นๆนี่คือโล้นธรรมชาติ
ครับ ธรรมชาติครับ
อ่านะครับโล้นธรรมชาติครับตัวถัดมาครับ เป็นเบอร์เจ็ดสิบเก้าถูกไหมฮะ
ใช่ครับ เจ็ดสิบเก้าครับ
อ่า ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับเกิดเกิดเมื่อไหร่ครับเกิดวันไหนฮะ
เออสักครู่นะครับแป๊บนึงครับ
ครับผม
อายุประมาณ สิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนก็คือปีหนึ่งเดือนปีหนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนนะครับพ่อเป็นใครครับตัวนี้
พ่อเป็นคอมมานเดอร์ครับ
ครับแม่
แม่เป็นวัวนอกเหมือนกันครับ
ตัวนี้ก็เป็นวัวนอกนำเข้านะฮะเหมือนกันครับนะฮะกติกาการซื้อขายเหมือนกันกับตัวเมียทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับผม
ถ้าท่านนะครับอยากจะจดเองเป็นแบรนด์ของตัวเองเนี่ยได้เลยนะฮะตีเบอร์เสร็จส่งรูปส่งชื่อที่อยู่กลับมาทางฟาร์มจดให้นะครับหรือถ้าท่านยังไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ย เราจดให้ได้เหมือนกันครับผมราคาเบอร์เจ็ดสิบเก้าครับน้องกัน
สามหมื่นครับ
สามหมื่น บาทพี่น้องครับนะฮะอนาคตพ่อพันธุ์นะฮะยืนยันว่าเป็นพันธุ์แท้เลือดร้อยนะครับผมนะฮะวันนี้มีสองตัวเดี๋ยวให้ดูชัดๆหน่อยนะครับอ่าเนี่ยฮะเนี่ยนะครับ อายุหนึ่งปีหนึ่งเดือนนะครับนะส่วนสูงอยู่ประมาณเมตรยี่สิบประมาณนั้นนะฮะบวกลบนิดหน่อยครับผมนะสามหมื่นบาทแลกกับอนาคตพ่อพันธุ์หนึ่งตัวก็ถือว่าคุ้มสุดๆเลยแล้วก็เบอร์หกสิบสองเนี่ยฮะได้ดูท่าเดินด้วยเป็นไงครับตัวนี้แอดแนะนำเลยนะครับเส้นหลังดีมากนะฮะแล้วก็โครงสร้างค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับวัวอายุสิบสี่เดือนนะครับดูฮะ ไข่สวยนะครับหลังตรงไข่สวยลึงดีครับผมนะฮะลึงสวยด้วยเนี่ยนะครับ นี่ฮะดูนะครับเต็มเต็มชัดๆเลย ห้าหมื่น บาทพี่น้องครับเอาละครับช่วงสุดท้ายน้องกันบอกที่อยู่แล้วก็ช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับ
ครับฟาร์มทาจามะวิลเลจฟาร์มตั้งอยู่ที่อำเภอหนองใหญ่นะครับ จังหวัดชลบุรีครับ
ครับ
ถ้า มาไม่ถูก Google Map เลยครับ
ครับ
ทาจามะวิลเลจฟาร์มเจอแน่นอนครับ
จอดหน้าฟาร์มเลย
ได้ครับ
ครับเบอร์โทรอีกหนึ่งครั้งครับ
ศูนย์แปดเก้าครับหนึ่งศูนย์สามสามหนึ่งศูนย์แปด
ครับ ครับ ครับผม วันนี้ขอบคุณน้องกันมากๆครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมพี่น้องครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะฮะเอาละครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ